ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมัตโตครีเอเตอร์ช anel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท่านที่รับชมเป็นประจําและท่านที่มาใหม่นะครับผมดูดวงด้วยตนเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยใดๆทั้งสิ้นและที่สําคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับโอเควันนี้การดูดวงของเราก็จะเป็นการดู r a n d อมกันนะครับช่องเรามีทั้ง r a n d อมและพิกอกาสลับกันไปตามความเหมาะสมซึ่งวันนี้จะเป็น random นะผมจะใช้ไพ่สองสำหรับในการ เปิดดวงชะตานะครับใช้ร่วมกันคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับวันนี้เป็นรันดอมไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือใครกําลังคิดถึงคุณสุดหัวใจเขารักคุณมากๆเลยนะเออๆน่าสนใจนะครับ หัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับมาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับทำใจสบายๆนะครับให้โล่งๆว่างๆโปร่งเบาสบายระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทําใจสบายๆนะครับตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะครับผมจะทําการาเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทําใจสบายๆนะ ทุกคำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและผมทำนายไปตามเนื้อหาตำราสากลผมไม่ได้มีพลังงานวิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีพลังวิเศษนะทำนายไปตามตำรานะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะใบแรกคุณได้อะไรใครคิดถึงคุณมากโอ้โหเด็เดตเฮ้ยความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไปหรือเปล่าคุณทะเลาะก,กับใครหรือเปล่างอนใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีสถานะใดๆโสดมีคู่หรือมีครอบครัวใดๆก็แล้วแต่ความเดทมาใบาแรกเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่คุณจะงอนใครอยู่โกรธใครอยู่หรือบางคนบางท่านเพิ่งเลิกกับใครหมาดๆเลยเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่ต้องกลัวเดทนะเราย้ําเสมอว่าถ้าไพ่ไม่ดีออกมาเนี่ยเราต้องดูใบขยายด้วยว่าเขาจะสื่อถึงอะไรแล้วเราจะมีวิธีแก้ไขให้เออถ้าดีก็ทำนายดีถ้ามีไพ่ไม่ดีออกมาเราจะหาวิธีแก้ไขให้ คุณไม่ต้องกลัวเดทหรอกใครกําลังคิดถึงคุณสุดหัวใจตอนนี้ผมว่าคนที่มีปัญหากันอยู่มีประเด็นกันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูใบขยายสินั่นไงเด็กถือดาบใครงอนใครมีใครงอนกันคุณงอนเขาเขางอนคุณหรือต่างคนต่างงอนหรือทะเลาะเบาแวงหรือเพิ่งเลิกลากันไปฟังให้จบฟังก่อนวันนี้พลังงานมีแนวโน้มดีนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแน่นอนเด็กถือดาบมาขนาดนี้ตั้งดาบขนาดนี้เดี๋ยวขอดูใบขยายสิ อืผมว่าเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องนะเอมีโอกาสที่จะเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องบางคนงอนกันเรื่องเล็กๆเ,เช่นอพูดจาไม่เข้าหูกันอะไรแบบเนี้ใจเย็นๆดูไปก่อนมีคนคิดถึงคุณมากตอนนี้คิดถึงสุดหัวใจเลยอืมเจ็ดไม้เท้าเ of wands ว่าแล้วทิทิอีโกแรงปรารถนาในใจบางอย่างการอยากเอาชนะกัน คุณไม่ต้องกังวลน,นะครับถ้ามีเหตุการณ์ขัดแย้งใดๆทางใจกันเดี๋ยวจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแนวโน้มน่าจะดีวันนี้ดีจริงด้วยยินดีล่วงหน้านะถ้าคุณมีเหตุขัดแยง้งขัดใจกับใครไม่ว่าจะเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่นะเดือยวไฮโซแฟนออกมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้วความสัมพันธ์ใดๆที่มีความขัดแยง้งจะมีโอกาสคืนดีเออสบายใจได้เลยและอีกกรณีนึงนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ขัดแย้งกับใครเลยเพียงแต่ว่ามีระยะห่างทางไกลต่างคนต่างงานยุ่งแทบไม่ได้เจอกันอะไรแบบนี้ในเร็วๆนี้มีโอกาสจะว่างตรงกันหรือนัดหมายกันได้มีโอกาสพบเจอกันและคนทางไกลที่ไม่เจอกันนานมีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันได้ด้วยเอา้ายินดีล่วงหนะ้ารับไว้นะครับบอกแล้ว,ว่าพลังงานมันมีทั้งดีและไม่ดีสลับปะปนกันไปเราจะดูภาพรวมไม่ต้องกลัวเดทใบแรกนะครับนะผมว่าดีวันนี้ เพลอเผอจะได้มีการปรับความเข้าใจกันด้วยเออคนเรารักกันไว้เถิดนะนีย่ยินดีรับไว้เลย10เหรียญ of Pentacles ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับใครงอนใครอยู่หรือไม่หรือดีๆกันอยู่เนี่ยแหละคนคนนี้คิดถึงคุณมากอยากมาเจอคุณมากถ้าคุณงอนกันคุณจะดีกันเออกลับมาคืนดีกันแต่ถ้าคุณไม่ได้งอนกันไม่ได้โกรธใครแปลว่าความสัมพันธ์คุณจะกระชับแน่นแฟนยิ่งขึ้นเออนี่คือทำทำนายไปตามเรื่องความสัมพันธ์นะครับสิบเหรียญในความสัมพันธ์คือการรักกันเหนียวแน่นการมีครอบครัวการลงเอยที่ดีแต่ถ้าตีความแถมให้ อย่างหนึ่งความสิบเหรียญนี่คุณร่ำรวยได้ด้วยอกรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยได้เงินได้โชคได้ลาบนะหรือบางท่านโชคดีกว่านั้นทําคุณงามความดีมาตลอดความรักก็ดีเงินทองก็ดีไปด้วยโชคดีทุกด้านรับไว้เลยผมรับด้วยคนอา้อาวไปกันต่อนะครับบอกแล้วคุณไม่ต้องกลัวเดทใบแรกบางทีเขามาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในทางที่ดีขอให้เชื่อมั่นในไฮโรแฟนกับสิบเหรียญการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมาแล้ว ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่สิ่งดีงามกําลังมาใครบางคนคิดถึงคุณมากมายเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครได้บ้างเออเดี๋ยวมาขอไพ่ขยายหน่อยสิเฮ้โอ้สามไม้เท้า tree of ones ไกลกันหรือเปล่าตอนนี้ระยะห่างทางไกลเป็นคนไกลหรือเปล่าหรือบางทีระยะทางไม่ได้ไกล แต่ทางใจค่อนข้างห่างเหินกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะมีโอกาสพบปะเจอกันในไม่ช้านี้นะครับถ้าคุณคิดถึงใครอยู่เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเคลียร์บ้านเคลียร์ห้องไว้เลยนะครับจะได้มาคุยกันบางรายอาจจะได้ก๊ก,กิ๊กกันด้วยเออเอาท้ายให้อย่างนี้เลยเพราะมีสิบเหรียญเมื่อกี้จริงๆนะความสัมพันธ์จะกระชับแน่นแฟนมากขึ้นอโอชัดๆเลยเก้าดาบไนโอฟส ลึกๆแล้วคุณต่างก็คิดถึงกันอ่คิดถึงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเวลาเข้านอนนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะเป็นเรื่องปกติของคนที่ห่างไกลกันหรือมีปัญหากันก็แล้วแต่แม้แต่คนที่ไม่มีปัญหาก็ยังคิดถึงกันมากโหยหากันมากเขาโหยหาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันแต่ดูเป็นฝั่งเขาที่โหยหาคุณมากเป็นพิเศษอืมราชาไม่เท k า n ิงอับวัน คุณกับเขาต่างภารกิจยุ่งงานยุ่งแบบนี้ทําให้ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันมากสักเท่าไหร่ประมาณนี้คนทาตไฟก็เด่นแล้วแม่สิงห์ธนูแล้วก็ออโอ้โหเดอะเลเวอรสสบายใจหายห่วงใบนี้ทั้งคุณและเขาต่างเป็นที่รักซึ่งกันและกันเป็นที่รักของทุกสิ่งนะ เป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะใบนี้ The Love Verse คุณกับเขายังไงก็หนีกันไม่พ้นขออนุญาตใช้คำนี้ทำนายดีว่าต่อให้พ่อแงแม่งอนกันหรือว่าทะเลาะกันเล็กน้อยหรือจะทะเลาะกันมากก็แล้วแต่จะได้คืนดีกันนะคืนดีกันจนได้ส่วนคนที่ไม่ได้ทะเลาะกันดีๆกันอยู่จะรักกันยิ่งขึ้นจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณได้พิสูจน์ใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นและรักกันมากขึ้นอ้าวรับไว้เลย นะครับไปกันต่อนะสวยงามวันนี้พลังงานสวยงามคุณไม่ต้องกลัวเด็ดใบแรกผมบอกแล้วไพ่ขยายดีมากดีมากๆเลยทั้งความสัมพันธ์ทั้งโชคลาภการเงินดีอืมผมว่าการงานคุณก็เด่นโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำการงานก็เด่นดีอ็มเพเรอ ทั้งตัวคุณเองหรือฝั่งเขาเองความหมายที่หนึ่งคือคุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิตอย่างสูงสุดระดับเอมเพอเรอร์ไม่ต้องห่วงหายห่วงเลยและความหมายที่สองคือทั้งคุณและเขามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจอยู่ท่านที่งอนกันโกรธเคืองกันมีโอกาสคืนดีกันด้วยผู้ใหญ่เป็นกาวใจประสานให้ผู้ใหญ่ไกลเกลี่ยให้ท่านที่ไม่ได้งอนกันไม่ได้โกรธกันหมายความว่าอาจจะมีการสู่ขอเกิดขึ้นเออฮบางท่านคบเป็นแฟนจนมานานมีโอกาสขอแต่ง งานมีโอกาสชวนผู้ใหญ่ไปสู่ขอหรืออย่างน้อยถ้ายังไม่ถึงขั้นสู่ขอแต่งงานก็จะมีการพากันไปพบผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายแบบนี้เป็นไปได้นะครับและราศีเมษก็เด่นมากเช่นกันประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะสวยงามพลังงานวันนี้ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานที่ดีนะครับถ้าคุณมีจิตใจที่ดีคิดดีทดําดีอยู่เสมอคุณจะได้สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนและนาไพ่ทรงนี้ผมว่าช่วงนี้คุณก็ดวงดีดวงดีเลยแหละต่อให้มีเรื่องใดจะไม่ตรงใจบ้าง แต่ในภาพรวมคุณยังเป็นคนที่ดวงดีอยู่มากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีๆจริงๆอสวินถือไม้เท้านะครับ A night of one อสวินไม้เท้าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของความกระตือรือร้อนก้าวหน้าทุกประการคิดอ่านกันใดอยากทําสิ่งใดลงมือทําได้เลยนะครับนะคนที่คิดถึงคุณมากๆเขาก็กําลังใช้ชีวิตของเขากําลังพัฒนาตัวเองในบางคนในบางคู่ เขากําลังเร่งทํางานทําเงินเพื่อมาสร้างชีวิตสร้างชีวิตคู่กับคุณเป็นไปได้นะเอเขาอยากให้คุณสุขสบายประมาณนี้แล้วก็โอ้โ oh ห The ะทาวเเหตุการณ์ต่างๆจะไม่ช้าไม่ยืดยาวไม่ยืดเยอะทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างปุบป,ปับฉับพลันทันใจเดอะทาวเวคุณมาคุณไม่ต้องกลัวนะใบนี้ใบเดียวอาจจะดูหน่าหวั่นใจแต่ถ้าอยู่ในบริบทนี้ ภายแวดล้อมดีขนาดนี้ผมทำานายดีว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันทันใจอ้าวเดี๋ยวมาดูใบขยายต่อไปสินี่ไง The Devil รู้ละโอ้โหกิเลสตัญหาราคะความปรารถนาทางโลกความอิ่มเอม,อมทางใจบางอย่างแล้วเมื่อกี้มันมีทาวเวอร์ผมรู้ละเขามาขยายซึ่งกันและกัน ตอนนี้จิตใจเขาหอยหาคุณมากเดวิลกับทาวเวอร์ถ้ามาหาได้มาแล้วหรือบางท่านใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็นแล้วแต่จะนวนเนียขลุกกันอยู่ทั้งวันเรียกว่าตัวติดกันรักกันมากได้เลยแต่ถ้ามีระยะห่างทางไกลนั่นแปลว่าเขาหอยหาคุณมากเดวิลกับทาวเวอร์ผมว่าแล้วว่าทาวเวอร์มาทําไมเขามาขยายซึ่งกันละกันเดวิลกับทาวเวอร์เขาหอยหาคุณใจแทบขาดเขาคิดถึงคุณใจแทบขาดประมาณนี้โอ้โหดีงามถ้าเจอกันนะอืแซบ่บ บอกเลยประมาณนี้แล้วก็เออดีงามเด็นนิมิตหมายที่ดีใครงอนกันอยู่มีโอกาสง้อกันด้วยภาษากายเออพูดแค่นี้พอนะครับเขเป็นที่เข้าใจกันนะถ้างอนกันจะมีโอกาสได้ง้อกันด้วยภาษากายเอแล้วก็หูเจ็ดถ้วยเซเว่นดบครับดีงามมากๆ คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้ทําอะไรร่วมกันอย่างหลากหลายมีกิจกรรมเรียกว่าสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจรวมถึงการทําบุญทํากุศลต่างๆเรียกว่าชีวิตจะมีสีสันเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนคนที่บอกว่าเอ้ยฉันไม่รู้จะไปทํากิจกรรมใดๆกับใครตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวนั่นแปลว่าคุณจะมีโชคดีด้านอื่นเช่นการงานการเงินทางเลือกอื่นๆแทนแล้วแต่บริบทแต่ละท่านนี่คือดวงรวมนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่ตีความดังกล่าวนั่นแหละ คนมีคู่แปลว่าคุณกับคู่จะได้มีกิจกรรมร่วมกันมากมายส่วนคนโสดที่อยู่คนเดียวจริงๆเลยแปลว่าคุณจะมีโชคดีด้านอื่นเข้ามารับไว้นะโอเคไปกันต่อเฮ้ยพลังงานดีไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงามสุดๆวันนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจัดเม้นโชคลาาฟ้าประทานโชคดีมาแล้ว ทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นสิ่งดีๆกำลังจะมาโชคลาภฟ้าประธานดังกล่าวกับจัดเม้นท์ถ้าคุณลงทุนลงแรงทำสิ่งดีๆเอาไว้ทำคุณงามความดีเอาไว้สิ่งดีๆกำลังจะปรากฏโชคดีกำลังมารับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อแล้วก็สุดยอดนะครับวันนี้พลังงานไม่ธรรมดาใครที่คิดถึงคุณมากๆอืมเป็นใครได้บ้างคนที่เกี่ยวข้องอยู่กับคุณนั่นแหละแล้วก็ โอ้ธาตุน้ำเด่นมาเลยคนนี้ใจดีคุยนับครับราชินีท้วยคนที่เกี่ยวข้องกับคุณคนที่คุณรักคนที่คุณรักคุณเขาคิดถึงคุณมากๆและมีโอกาสที่เป็นคนธาตุน้ำได้ด้วยมีนกระกฎพิจิกก็เด่นธาตุอื่นราศีอื่นก็ได้นะครับอันนี้ดูตามหน้าไพ่นะครับประมาณนี้เขาคิดถึงคุณมากเขารักคุณมากอยากมาเจอคุณมากกรณีที่ห่างกันแต่ถ้าไม่ได้ห่างกันก็แปลว่าคุณจะมีกิจกรรมสารสัมพันธ์ดังกล่าวนะครับแล้วก็อื โอ้โหก้าวหน้าแน่นอน8เหรียญเอทอลเฟนตาเคิลส์ความก้าวหน้าของคุณและเขาตีความได้หลายอย่างใบนี้ไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลายอย่างอย่างแรกนะ การงานการเงินของทั้งคุณและเขาจะก้าวหน้าซึ่งกันและกันเรียกว่าถ้าทำอะไรร่วมกันอยู่มีโอกาสก้าวหน้าหรือถ้าต่างคนต่างทำธุระของตัวเองไปธุระของคุณก็จะก้าวหน้ากิจกรรมของเขากิจการของเธอก็จะก้าวหน้าเช่นกันประมาณนี้เรียกว่าเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้หาทุนมาสร้างครอบครัวก็ได้หรือต่างคนต่างทำคุณงามความดีเพื่อพัฒนาตัวเองเรียกว่าเติบโตไปพร้อมๆกันก็ได้เช่นกันหรือตีความอีกในแยะหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินคือความสัมพันธ์กำลังเติบโตงอกงาม ประมาณนี้เออโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ we ออฟ fortune สบายใจได้แล้วไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆตอนนี้ดังกล่าวไปข้างต้นตอนแรกเลยถ้าใครบางคนใครบางคู่งอนกันอยู่เดี๋ยวดีกันแน่นอน ถ้าคุณดีๆกันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาใดๆจะโชคดียิ่งขึ้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงขึ้นดวงขาขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองความรักความสัมพันธ์ดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเรียกว่าดีงามแทบจะทั้งหมดอุปสรรคแทบจะไม่มีหากจะมีอุปสรรคบ้างอุปสรรคจะคลี่คลายไปได้เองโดยที่ไม่ต้องทําอะไรคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าใครจะมาคิดดีหรือไม่ดีกับคุณอย่างไรสภาพแวดล้อมจะส่งผลกระทบอะไรต่อคุณคุณจะอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์นะครับโชคดีแล้วรับไว้นะ โอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็พลังงานดีดีวันนี้โอ้โหอัศวินถือดาบอัศวินดาบนายออบซอสใจร้อนเออใจร้อนนั้งคู่อะ่ะอยากสมหวังไวๆอยากสำเร็จเร็วๆแบบนี้ขอให้สบายใจเชื่อในว e e o of Fortune เมื่อกี้ เรามีไพ่พระตั้งแต่ตอนแรกนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีหยิบจับอะไรก็มือขึ้นประสบความสําเร็จถ้าลดความใจร้อนสักหน่อยค่อยๆดําเนินชีวิตไปตามลําดับขั้นตอนนะดำเนินชีวิตไปตามลําดับขั้นตอนคุณจะสบายใจมากขึ้นเพราะบางทีการใจร้อนมันอาจจะทําให้เราตื่นเต้นจนเสียสมาธิหรือ,อเกิดความประมาทเลินเล่อได้บางอย่างนะครับใจเย็นๆลงนิดหนึ่งแล้วจะดีนะอือขอให้รอบครอบในการใช้ชีวิตเดี๋ยวดีเองดวงดีแล้วนะครับแล้วก็ เฮ้ยเพื่อนๆบาลานซ์ชีวิตดีๆพูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้บอกว่าอย่าใจร้อนลดความใจร้อนกระวนกระวายลงบ้างเดี๋ยวแต่ละอย่างจะค่อยๆทยอยดีขึ้นมาทยอยสมหวังทีะเรื่องสองเรื่องสิ่งดีๆความสมหวังกำลังมานะครับความสำเร็จกำลังทยอยปรากฏขึ้นนะครับน้อมรับไว้เลยนะผมรับด้วยคนเออสำเร็จไปด้วยกันนะครับโอเคแล้วก็อืม โอ้โหเจ็ดดาบเซเว่นออ s ซอใบนี้มาแนะนำตรงๆเลยว่าอะไรไม่จำเป็นปล่อยวางให้หมดบางทีคุณแบกภาระเกินความจำเป็นภาระเกินความจำเป็นคืออะไรหมายถึงภาระที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงหรือภาระที่แบกไปก็ไม่เกิดประโยชน์วางได้วางนะครับโอเคไปกันต่อพลังงานเข้มขน้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มขน้นขึ้นเรื่อยๆแสนดีเลยวันนี้อา่า ดีจริงๆอัศวินเหรียญมานายอัพเป็นเคอล์สอัศวินเพียบเลยวันนี้อัศวินเหรียญก็มาโชคลาบมีมานะถ้าคุณชื่นชอบการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะการเสี่ยงโชคที่ถูกกฎหมายเช่นลอตเตอรี่หรือสลากธนาคารต่างๆคุณมีโอกาสได้นะครับประมาณนี้นะการเสี่ยงโชคอย่างถูกต้องและทําแต่พองามไม่มากเกินตัวไม่มากเกินกําลังมีโอกาสได้นะครับมีโอกาสลุน้น ไม่ว่าจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณมีโชคลาภเข้ามาหรือถ้าไม่เน้นโชคลาภใบนี้ก็คือการได้สิ่งดีๆเข้ามาตามที่คาดหวังไว้เคยอยากได้อะไรจะทยอยได้โดยลําดับหรือตีความอีกอย่างได้ว่าการงานคุณกําลังอยู่ในช่วงขาขึ้นมือขึ้นดังกล่าวไปแล้วอยู่ในช่วงก้าวหนะ้าเงินทองคล่องมือดีก็ได้เช่นกันอยากได้อะไรมีโอกาสได้สูงมากประมาณนี้รับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อครับแล้วก็อื โอ้โหสามเหรียญยินดีด้วย Tree of p e n t a c l e สสังคมของคุณจะกว้างออกไปคุณจะมีเรียกว่า,าพบปะผู้คนมากขึ้นได้คอนเนคชั่นดีๆที่มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสพบมิตรใหม่หรือ หน้าที่การงานของคุณจะชักนำพาให้คุณมีสังคมกว้างออกไปซึ่งจะเกิดประโยชน์ในแง่ของการได้คอนเนคชันใหม่ๆที่ดีการงานเติบโตพองานดีเงินดีแบบนี้ความสัมพันธ์ก็ดีและบางท่านนะบางท่านที่ยังไม่มีใครบางท่านที่โสดสนิทจริงๆมีโอกาสพบปะคนดีๆจากหน้าที่การงานได้ด้วยเออส่วนคนที่มีคู่มีคนคบหาอยู่แล้วแปลว่าทั้งคุณและเขาจะมีความเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันโอเครับไว้เลยไปกันต่อนะครับ ม,มาสู่สำรับที่2ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมดูซิว่าจะมีการยืนยันพลังงานดับเบลิลพลังงานใดๆหรือไม่วันนี้อืโอ้ราชินีถ้วยดับเบิลมาเลยพูดปุ๊บออกปั๊บจริงๆราชินีถ้วย Queen of Cups ออกมาอีกใบหนึ่งวันนี้เราได้ราชินีถ้วย2ใบสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้เลยที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจเขารักคุณมาก คนดีคนน่ารักคนหนึ่งที่คุณก็รักเขาเขาก็รักค,คุณคิดถึงคุณมากๆกรณีคุณคนโสดแปลว่าคุณกำลังจะได้คนดีเข้ามาในชีวิตดีมากๆเพอร์เฟกต์ Perfect, สมบูรณ์แบบตามแบบฉบับของราชนินีถ้วยเลย Queen of Cups สวยงามใจดีไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเอาเป็นว่าเป็นคนสุขุมนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนโยนใจดีดีดีเลยจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับคนลักษณะนี้คิดถึงคุณมากๆคิดถึงคุณสุดหัวใจแทบขาดใจเขาหรือเธออยากจะมาสารสัมพันธ์กับคุณประมาณนี้และโดดเด่นที่คนธาตุน้ำมากๆมีนกระกรดพิจิกราศีอื่นธาตุอื่นก็ได้แต่ธาตุน้ําเด่นเป็นพิเศษราชินีถ้วยสองใบดับเบลิลรับไว้เลยนะครับเฮ้ยไม่ธรรมดาวันนี้สุดยอดไพ่ดับเบิลมาแล้วอ่า ไพ่ดับเบิลมาแล้วดับเบิลมาแล้วดูเพิ่มเติมสิพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโห oh, ราชาดาบอ่าคิงออฟซอสคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีตั้งใจทําให้ดีโดยเฉพาะโดดเด่นเรื่องการงานผู้ใหญ่จับตาดูอยู่ขอให้แสดงฝีมือให้เต็มที่นะโอกาสก้าวหน้ามาถึงแล้วไปกันต่อนะครับอืม อย่างที่แจ้งให้ทราบเสมอว่าการดูดวงแรนดอมแบบนี้เราเปิดไพ่สดแบบนี้พลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกขณะเพราะฉะนั้นอย่าก,กดข้ามมีโอกาสที่พลังงานดีๆจะออกมาได้ทุกเมื่อนะครับอย่าก,กดข้ามนะนี่ไงอัศวินถ้วยโอ้เนี่ยอสศวินเพียบเลยอัศวินถ้วยนายครับ มิตรภาพดีๆกําลังมาความสัมพันธ์ดีๆกําลังมาคนมีคู่คุณจะรักกันมากขึ้นคนโสดได้คู่เอา้านะหรือถ้าทํานายเป็นเรื่องอื่นการงานการเงินแปลว่าคุณจะมีโชคดีจากคนแวดล้อมก็ได้เช่นกันไปกันต่อเลยนะครับอย่าก,กดข้ามนะดูตั้งแต่ต้นจนจบนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลานะครับพลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อโอ้ยไม่ทันขาดคำดีมากแสนดีสุดประเสริฐของวันนี้ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไพ,พ่อภิมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมแต่ราชินีเหรียญก็คือตัวแทนของมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสุดยอดความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าคุณผู้หญิงหยิบได้ใบนี้เสียงทายได้ใบนี้นะ ร่ำรวยมั่งคัง่งมั่นคงได้รับการยกย่องอาถานะทางสังคมยกระดับชีวิตดีขึ้นถ้าคุณผู้ชายก็มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปธรรมภมนารีอุปัมภมผมย้าเสมอว่าไม่ใช่ให้นั่งนั่งนอนนอน,น,อนให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่นารีอุปัมภมแปลว่าจะมีโชคดีจากสุภาพสตรีเช่นได้ลูกค้าผู้หญิงหรือสุภาพสตรีให้การสนับสนุนดีอะไรแบบนี้นะครับเอาว่าร่ำรวยมั่งคัง่งไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดย้ำว่านี่คือพลังงานรวมราชนีเรียนมารวยแนะ่นอนรวยมหาศาลแต่ก็ย้ําเสมอนะว่าเราดู ดวงแบบไม่งมงายไม่ใช่ว่าเอ้ยดวงดีแล้วนั่งน่งนอนๆเดี๋ยวรวยพรุ่งนี้ไม่ใช่นะต้องขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตตั้งหน้าตั้ง,ต,งตาทําสิ่งดีๆนะครับแล้วคุณจะมั่งคั่งขึ้นโดยลําดับนะเอาคําทํานายนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงแบบไม่งมงายจับต้องได้นะครับนะโอเคไปกันต่อนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ้อย่ากดข้ามนะดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะไพด่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลา ตลอดเวลาจริงๆดับเบิลหรือเปล่าสามไม้เท้าเดี๋ยวนะคุ้นๆอยู่แป๊บหนึ่งสามไม้เท้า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 นี้ใช่เลยดับเบิลนะครับวันนี้อีกแล้วสามไม้เท้าออกมาสองใบจากไพ่สองสำหรับการันตีว่าชีวิตทั้งคุณและเขาคนที่เกี่ยวข้องอยู่จะมีความก้าวหน้าอย่างสูงสุดคาดหวังสิ่งใดต้องการสิ่งใดประสงค์สิ่งใดมีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จรับไว้เลยนะครับดับเบิลสามไม้เท้าโอ้โหไม่ธรรมาดา ไปกันต่อเลยนะมาพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆย้ำเลยขออนุญาตย้ำอีกครั้งเลยว่าขอให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบยากดข้ามไพ่ดีๆพลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเออเดี๋ยวคุณจะพลาดนะครับถ้ากดข้ามอาจจะพลาดสิ่งดีๆนะดูให้ตลอดนะนี่อัศวินไม้เท้าดับเบิ้ลหรือเปล่าเดี๋ยวนะดับเบิ้ลจริงด้วยวันนี้ไพ่ดับเบิ้ลออกถี่มากโอ้โห อัศวินไม้เท้าสองใบคู่กันความก้าวหน้าโดดเด่นการงานโดดเด้งดีงามประเสริฐมากๆวันนี้ทำนายตามหน้าไพ่ว่ากันตามตำราไม่มีอวยดีว่าดีอัศวินไม้เท้าดับเบิลการงานคุณเลิศเลิมากดังกล่าวไปแล้วว่าคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสมีความก้าวหน้าถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะตอนนี้การงานคุณไปได้ดีนะครับแต่ถ้าเอาเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็แปลว่าทั้งคุณและเขาคนที่คุณสนิทสนมอยู่ด้วยตอนนี้จะมีความก้าวหน้าไปด้วยกันรับไว้เลยเออและธาตุไฟก็เด่นนะเม่สิงห์ธนูยังคงเด่นอยู่นะครับวันนี้ธาตุไฟเด่นธาตุน้ําเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ธาตุอื่นก็ดูได้เช่นกันนะแล้วก็ บอกแล้วให้ดูให้ต่อเนื่องอยาก,กดข้ามไพ่ดีๆออกมาได้ตลอดเวลา The World ออกมาแล้วยินดีด้วยขอรับด้วยคนนะครับโชคดีครั้งนี้ผมขอรับด้วยคนโชคดีไปได้วยกัน The World ตามตำราสากลว่าไว้ว่าคือคอมพลีทความอุดมสมบูรณ์จบบริบูรณ์หรือความสำเร็จใดๆแบบสุดยอดปรารถนาเลย The World มา คิดอ่านการใดอยู่ประสบความสําเร็จแน่นอนและมีโอกาสตีความเพิ่มเติมได้ว่าคุณจะได้เกี่ยวข้องกับต่างชาติทางไกลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยนี้การติดต่อสื่อสารออนไลน์สะดวกถ้าคุณเป็นคนทำคอนเทนต์ทำงานออกสื่อใดๆชื่อเสียงคุณจะกระ,ะจายไประดับนานา,นาชาติเอ้าเดอะเวิลด์มาการันตีอยู่ที่ความขยันด้วยนะย้ำนะว่าต้องขยันด้วยไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆนะย้ำนะดูดวงให้เกิดประโยชน์อย่างมงายเอาคำทำนายไปประยุกต์ใช้อ่าขยันขันแข็ขงแล้วเจริญก ้าหน้าแน่นอนไปกันต่อนะครับพลังงานดีๆและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆออสุดยอดไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลาอย่ากดข้ามย้ำว่าอย่ากดข้ามเออชื่นใจโอ้โหสองไม้เท้าเมื่อกี้มีสามไม้เท้าดับเบลิลตอนนี้มีสองไม้เท้าออกมาการันตีว่าสิ่งที่คุณทำมาถูกทางแล้วดำเนินการต่อไปอย่าหยุดยัง้งเรียกว่าทุ่มเทให้เต็มที่ประสบความสำเร็จแน่นอน ไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ๊นี่ไพ่ดีๆออกมาได้ตลอดเวลาบอกแล้วราชาเหรียญ King of Pentacles เมื่อกี้มีราชินีเหรียญแล้วตอนนี้ได้ราชาเหรียญออกมาความหมายที่หนึ่งคือความร่ำรวยแบบดับเบิ Two v คูณและอีกความหมายหนึ่งก็เป็นไพ่คู่นะราชาเหรียญและราชินีเหรียญออกมาคู่กัน แปลว่าหัวข้อนี้ที่อบอกว่าใครคิดถึงคุณสุดหัวใจเข้ารือเธอมีโอกาสเป็นคู่ของคุณสูงมากใครงอนกันอยู่จะดีกันอย่างแน่นอนดีกันแล้วพากันไปเจริญรุ่งเรืองด้วยส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยคุณจะรักกันเหนียวแน่นมากขึ้นและคนสดจะได้คู่คู่ได้คู่รวยด้วยนะ คู่รวยคู่บุญคู่บารมีมาสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันบางคนรวยอยู่แล้วมาคบกันรวยยิ่งขึ้นบางคนฐานะปานกลางมาคบกันสร้างเนื้อสร้างตัวร่ํารวยยิ่งขึ้นไปด้วยกันประมาณนี้ราชาเหรียญคู่ราชนีเหรียญมั่งคั่งร่ํารวยแน่นอนขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีขยนขันขันแข็งทำมาหากินสุจริตรวยแน่นอนนะครับประมาณนี้ไปกันต่อสุดยอดยินดีด้วยและผมขอรับพลังงานนี้ด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับ ทั้งคนเปิดไพ่และคุณผู้ชมเราจะโชคดีไปด้วยกันอามาดูกันต่อนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไพ่วันนี้สวยงามมากๆพลังงานดีๆโอ้โหดีๆเด็กถือถ้วยเพจ e อบครับคนที่คิดถึงคุณมากอยู่ตอนนี้เป็นคนที่ดวงส่งเสริมกับคุณดวงสมพงกันอย่างแท้จริงคนคนนี้ไม่มีพิษมีภัยเขาหรือเธอสนับสนุนเสริมดวงคุณคบกันแล้วดีคบกันแล้วเฮงโอเคไปกันต่อ เมื่อกี้มีราชาเหรียญราชินีเหรียญแล้วยังไงก็เฮงนะครับและไพ่ใบอื่นก็คอนเฟิร์มยืนยันว่าคุณมาถูกทางทั้งเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์คุณมาถูกทางแล้วเวลานี้ยึดมั่นในความถูกต้องเป็นใช้ได้ซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งนะดีรวยแน่นอนโอโหก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญอยากได้อะไรจะได้นายออฟคัพสบายชีวิตที่สุขสบายกินอิ่มนอนหลับใช้ชีวิต เต็มท really. we ี่กับชีวิตได้เลยประมาณนี้เต็มที่กับชีวิตไม่ได้แปลว่าให้ประมาทแต่หมายความว่าใช้ชีวิตให้เป็นสุขตามอาตรภาพนะครับนะโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็หูหูหูสิบเหรียญดับเบิลเมื่อกี้มีจำได้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเจอละสิบเหรียญดับเบิลวันนี้ มหาเศรษฐีนะที่ได้ดูคลิปนี้ไม่ธรรมดาไม่ได้อวยกันทํานายตรงๆต,ตามตําราสากลตามหน้าไพ่10เหรียญดับเบิลสใบ10เหรียญ2ใบก็คือความอุดมสมบูรณ์เป็น2เท่านะครับนะครับนะสเท่า3เท่า4เท่า10เท่าว่ากันไปตามความเชื่อ เมื่อกี้มีทั้งราชาเหรียญราชินีเหรียญน,นะครับความเป็นคู่กันความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยแถม10เหรียญดับเบิ้ลไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้คุณโชคดีมากที่ได้ดูคลิปนี้ไม่ใช่ทุกคนจะได้ดูรับพลังงานดีๆร่วมกันผมรับด้วยคนประมาณนี้เลย10เหรียญดับเบิ้ลมั่งคั่งร่ำรวยแน่ๆน,นะครับดวงดีขนาดนี้และย้ำนะว่าความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามทํานองคลองทมขยนันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตนะ โอเคไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆนะไม่ได้นะโอเคไปกันต่ออีกสักใบสองใบก็น่าจะสรุปได้แล้ววันนี้ดีมากหัวข้อถามถึงความสัมพันธ์แต่ปรากฏว่าการเงินเด่นมากๆนั่นแปลว่าคู่ของคุณนำโชคอะ่ะเออถ้าคนโสดก็จะได้คู่รวยคู่ดีถ้าคนมีคู่แปลว่าจะเติบโตด้วยกันคบหากันแล้วเจริญกนะ้าวหน้าโอ้โหสาเหรียญดับเบิลอีกแล้ว คุณจะเรียกว่าเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนนะครับนะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนสังคมของคุณจะกว้างออกไปมีคอนเนคชันใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นการงานก้าวหน้าการเงินโดดเด่นประมาณนี้วันนี้ไปกันต่ออีกสักใบเดี๋ยวสรุปละขอสักใบส่งท้ายสวยๆนะครับวันนี้จะได้อะไรโอ้หกถ้วย six of cups ยินดีด้วย ปิดท้ายอย่างสวยงามวันนี้6ถ้วย6 of cups มิตรภาพใดๆก็แล้วแต่จากคนแวดล้อมและคนใกล้ชิดจะส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีคนที่คิดถึงกันอยู่จะได้เจอกันเร็วๆนี้แล้วนะครับจะได้หายคิดถึงกันแล้วใครงอนกันดีกันแน่นอนใครไม่มีปัญหาจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นและตามที่เปิดมาทั้งหมดวันนี้การงานการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ คุณเองจะเจริญก้าวหน้าด้วยตัวคุณเองหรือคนที่มีคู่คุณและคู่จะเติบโตไปด้วยกันเฮงเง<ๆ>ปังๆร่ำรวยนะครับโอเคครับขอพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ